Good morning ค่ะเช้าแล้วนะคะเช้านี้เป็นเรื่องชอกช้ำระกำสามลุงค่ะสามลุงแต่ไม่ใช่สามปอนะคะเป็นสามลุงคือหนึ่งลุงชวนสองลุงป้อมสามลุงเสรีพิศุทธ์เตมียเวทก็การเมืองช่วงนี้เนี่ยมันทำให้สามลุงนี้เขาชอกช้ำระกำใจลุงคนแรกลุงชวนแน่นอนละระกำแน่เลยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทางพรรคประชาธิปัตย์เขามีมติตั้งสี่สิบสามต่อสี่เสียงนะคะเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยเออนี่โอ้โหลุงชวนจะไม่ช้ำได้ไงลุงชวนบอกว่าไม่เอาเพื่อไทยไม่ร่วมรัฐบาลว่าพรรคการเมืองอะไรมีการบอกว่าจะช่วยจังหวัดที่เลือกตัวเองก่อนจังหวัดอื่นเนี่ยยังไม่ช่วยหรือช่วยทีหลังแบบนี้ไม่ได้ผมนี่คือยืนหยัดเรื่องนี้มาโดยตลอดแล้วก็บอกด้วยว่าเนี่ยกรรมการชุดใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์นะยังไม่เคยทำอะไรเพื่อพรรคเลยอาศัยบารมีพรรคในการเข้ามาเล่นการเมืองนะคะแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยสู้อยู่คนเดียว คุณก่อแก้วพิกุลทองเป็นสสเพื่อไทยแล้วก็เป็นอดีตแกนนำนปชด้วยนะโดยบอกว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์เขาผลัดใบไปแล้วคือมีคนถามไงบอกว่าโอ๊ยแล้วคนเสื้อแดงว่าไงคุณก่อแก้วบอกว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วประชาธิปัตย์เขาผลัดใบแล้วเพราะว่ากรรมการชุดนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์เมื่อปีห้าสามเลยที่มีการสลายการชุมนุมและทำให้คนเสื้อแดงตายถ้าเกิดมีคนที่เกี่ยวข้องกับปีห้าสามมาเป็นรัฐมนตรีสิอันนี้ไม่ได้รับไม่ได้นะคะแล้วก็บอกว่ากรรมการชุดเก่านะพาพรรคไปในทางที่ผิดพาพรรคในทางที่ไม่ถูกก็ต้องได้รับผลกรรมแบบนี้แหละตอนนี้คนในพรรคก็ไม่เอาแถมภาคใต้ก็เสียคะแนนเสียงให้กับพรรคอื่นไปลักษณะก็คือบอกว่าตอนนี้ควรจะอยู่อย่างแบบมีมารยาทได้แล้วพวกไม้แก่ดัดยากโอ้พูดไปถึงใครพูดไปถึงใครอ่ะนะประมาณนี้นะคะส่วนลุงที่สองลุงป้อมลุงป้อมแน่นอนโอ้โหแกนี่คาดหวังถึงขั้นจะเป็นนายกรัฐมนตรีเลยนะแต่ว่าแม้ตอนนี้นะแม้กระทั่งร่วมรัฐบาลยังไม่ได้ร่วมเลยอ่ะสสฝั่งร้อยเอกธรรมนัสได้เข้าร่วมรัฐบาลแต่ฝั่งลุงป้อมคือไม่ได้แล้วลุงป้อมแกก็อาจจะได้กลายเป็นฝ่ายค้านอ่ะลุงป้อมไปเป็นฝ่ายค้านนี่ต้องรอดูนะว่าแกจะยกมืออภิปราย รัฐบาลว่ายังไงนะคะมันก็จะมีทั้งอภิปรายงบประมาณนโยบายอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ปะรอดูฝีมือลุงป้อมในการอภิปรายในสภาซึ่งทางคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะก็บอกว่า ผมก็มานั่งคิดคิดนะก่อนเลือกตั้งอย่างหลังเลือกตั้งอย่างเงินก็เงินลุงเอาไปซื้อเหล้าพอเมาเสร็จก็เตะลุงโอ้ เขาหมายถึงใครใครเตะใครเออเหตุการณ์แบบนี้นะคะอ่ะแต่ก็บอกว่าลุงมีมีคำถามว่าในนี้เรียกว่าปิดสวิตช์สามปอไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคุณวิรัชบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนไม่รู้รออะไรเหมือนกันลุงที่สามลุงเสรีพิศุทธ์เตมียเวทโอ้โหลุงนี้น้อยใจน้อยใจรอบที่ร้านแล้วน้อยใจแรงมากนี่ล่าสุดเมื่อวานนี้แถลงข่าวน้อยใจอย่างเป็นทางการเพราะบอกว่าเนี่ยตอนปีหกสองนะก็ยอมไปเป็นฝ่ายค้านเพราะไม่เอาเผด็จการปีหกหกปีที่แล้วได้สสมาหนึ่งคนนะตอนนั้นพรรคก้าวไกลนี่ถึงขั้นจะให้ตำแหน่งรัฐมนตรีผมเลยนะแต่ว่าพรรคก้าวไกลอ่ะอ๋อไม่มีกระเป๋าแต่พรรคก้าวไกลเป็นเด็กน้อยเขาให้ส่งแคนดิเดตได้ตั้งสามคนท่านส่งไปคนเดียวแล้วสุดท้ายพอหลุดมือไปอยู่ฝั่งเพื่อไทยอ่ะผมก็ไปอ่ะ ไปสนับสนุนเพื่อไทยนะเอาจริงๆก็สนับสนุนแต่ว่าคุณเศรษฐาไม่รู้กฎหมายรัฐธรรมนูญผมยังบอกเลยถ้าไม่รู้กฎหมายรัฐธรรมนูญก็ลาออกไปซะจะได้ไม่เจ็บตัวก็ไม่ยอมลาออกสุดท้ายก็ไปโดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะคะส่วนคุณแพทองธารไม่มีสติปัญญาในการบริหารการบริหารงานทุกวันนี้ก็เป็นมาจากพ่อทั้งนั้นนะคะโดยบอกว่าผมเนี่ยรู้จักคุณทักษิณมาห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยนะรู้จักมานานขนาดนี้นะไปตอนที่คุณทักษิณนะไปอยู่ต่างประเทศสิบเจ็ดปีผมไปหาตั้งห้าครั้งทุกครั้งเนี่ยนะเขาจะบอกผมเป็นร้อยๆครั้งเลยนะว่าเออเขาติดหนี้ผมเขาเป็นหนี้บุญคุณผมเขาติดหนี้ผมเดี๋ยวจะต้องตอบแทนแต่ว่าพอมีชื่อสิพอมีอำนาจขึ้นมาทีไรลืมผมทุกทีลืมผมทุกทีเลยแม้กระทั่งเนี่ยเคยไปเยี่ยมที่ชั้นสิบสี่มาสองครั้งอ่ะเออมาสองครั้งแล้วอ่ะก็เลยจะบอกว่าไม่เคยนี่ผมมีหลักฐานนี่ก็เลยงัดหลักฐานออกมาให้ดูว่าเคยไปเยี่ยมชั้นสิบสี่มาจริงๆแต่ปฏิเสธไม่ยอมบอกนะคะว่าคุณทักษิณป่วยจริงหรือเปล่าไม่ยอมพูดเรื่องนี้บอกแค่ว่าเดี๋ยวจะทยอยปล่อยออกมาเป็นซีรีส์ซีรีส์โดยบอกเองยอมรับเองบอกว่าอยากเป็นรองนายกรัฐมนตรีคุมตำรวจแต่ว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยบอกว่าเดี๋ยว วี หนึ่ง ก็จะคุมเอง วี หนึ่ง คือคุณทักษิณจะคุมตำรวจเองโอ้โหคุณเสรีพิศุทธ์เตมียเวทก็เลยแบบรู้สึกแบบไม่เอาละถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลขอถอนตัวออกมาเลยไม่ร่วมด้วยแล้วทำเพื่อพรรคเพื่อไทยมามากพอแล้วบอกแบบนี้นะคะไม่อ่าแล้วรวมไปถึงว่าพอมีการถอนตัวออกมาแบบนี้ลักษณะเหมือนจะเปิดเผยเรื่องราวอะไรบางอย่างแบบนี้คุณอดิศรเพียงเกตคนที่แต่งกลเก่งๆอ่ะคนที่ชอบแต่งกลอ่ะนะก็ออกมาบอกเลยบอกว่าโอ้โห กลับเข้ามาเถอะพี่กลับมาเถอะพี่ไอ้ที่พูดไปอ่ะจะถือซะว่าอวยพรกันแล้วกันพวกผมไม่ถือโทษโกรธเคืองหรอกอย่าใจน้อยไปเลยแก่ๆกันแล้วอายุก็เจ็ดสิบเหมือนกันเดี๋ยวก็ไปแล้วไปไหนแล้วก็บอกด้วยว่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีตัวเองมีแค่เสียงเดียวเองอันนี้ก็เป็นเนี่ยค่ะชอกช้ำระกำสามลุงที่ว่านี้นะคะลุงชวนลุงป้อมลุงเสรีพิศุทธ์เตมียเวทประชาชนคนทั่วไปถามว่าเรื่องนี้ฉันได้อะไรฉันอยากรู้ว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทจะได้เมื่อไหร่เออก็คงจะต้องบอกแค่ว่าเดี๋ยวรอเขาเคลียร์รอเขาเคลียร์เรื่องตัวเองของเขาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวก็ควรจะถึงคิวต่อไปเป็นประชาชนนะจ๊ะ